เห็นบ่คะอาหารของแอลมื้อนี้เนาะ ง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆ ขึ้นมาเทิงบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮามาประกอบอาหารกันเนาะนะคะ เห็ดที่แอลไปเก็บมาจากสวนหลังบ้านแอลนะคะ เห็ดผึ้งขาลาย Birkenpilz เนาะจ้าเนาะ แอลก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะเอามาผัดใส่ หอมหัวใหญ่เพื่อที่จะเฮ็ดน้ำเกรวี่กินกับ ถั่วต้มผัดเนยนะคะ แล้วก็ เนื้อหมูสับทรงเครื่องนะคะ เอามาทอดแล้วก็กินกับ มันฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันนะคะ อาหารของแอลมื้อนี้สูตรง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้ะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอลปลูกอยู่ในสวน ที่แอลเก็บอยู่ในสวน แอลจะบ่ทิ้งนะคะ ถ้ากินบ่หมด ถ้ากินบ่ทัน แอลก็จะให้สัตว์ของแอล เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวกันจ้าบัดนี้เนาะ Birkenpilz Bohnen นะคะ มาค่ะ นี่ก็คือเนื้อหมูบดจ้าเพื่อนๆ Hackfleisch นะคะ Schweinehackfleisch นะคะ แอลจะเอามาเฮ็ด Boulette หรือว่าเนื้อหมูสับทรงเครื่องนะคะ โดยที่แอลจะใส่ หอมหัวใหญ่ลงไป Zwiebeln กระเทียม Knoblauch โอเคค่ะ เกลือ Salz พริกไทย มา Pfeffer โอเค ผงปรุงรส รสหมูนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง มัสตาร์ด Senf ใส่ลงไปค่ะ ขนมปังแช่น้ำ Brötchen นะคะ Eingeweihter Brötchen พริกหวาน ผงนะจ๊ะเนาะ ผงพริกหวาน พาปริกาลงไปค่ะ ไข่ไก่ Ein Ei โอเค จ้ะ หลังจากนั้นแอลก็จะ เอาให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเนื้อบดของแอลนะคะ มันเหลวเกินไปเนาะแอลก็จะเอาแป้งเกล็ดขนมปังมาใส่ Paniermehl จ้ะใส่ลงไปนะคะ ให้มันแน่นจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ เพื่อที่จะได้ปั้นเป็นก้อนๆนะคะ อยู่เบอร์ลินก็จะเอิ้นว่า Bulette นะคะ แต่ว่าคนส่วนมากหรือว่าคนส่วนหลายก็จะเอิ้นว่า Frikadelle เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ปล่อยไว้เนาะ จ้ะส่วนเห็ดนี่นะคะ แอลก็จะล้างทำความสะอาดแล้วเนาะนะคะ แอลก็จะมาปาดขา เพื่อที่จะเอาไปต้มก่อนจ้าเพื่อนก่อนที่จะแอลจะเอาไปผัดเฮ็ดน้ำเกรวี่นะคะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ จ้าส่วนถั่วนะคะ Bohnen แอลล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ แอลก็จะเอามาตัด ตัดหัว ตัดหางมันออกนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำไปต้มใส่เกลือน้ำตาลจักหน่อยจ้าเพื่อน เดี๋ยวมื้อหน้าแอลต้องตำถั่วกินละ แอลจะเอาใส่เกลือ น้ำตาล Zucker ลงไปจ้าเพื่อน โอเค ใส่น้ำต้มนะคะที่นี่เนาะ หลังจากนั้นใส่น้ำนะคะเพื่อน สดต้มเลยค่ะบัดนี้ ส่วนนี้นะคะส่วนนี้ก็คือเห็ดนะคะแอลจะต้มก่อนเนาะ โอเค ส่วนมันฝรั่งแอลจะต้มใส่ไมโครเวฟจ้าเพื่อน มันฝรั่ง Kartoffeln หลังจากนั้นแอลจะใส่เกลือก่อนจ้าเพื่อนนะคะก่อนที่จะเอาไปต้มใส่ไมโครเวฟนะคะใส่เกลือลงไปโอเค จ้ะ So เห็ดของแอลเริ่มต้มแล้วนะคะเพื่อนๆทั้งนี้เราจะต้ม ถั่วนะคะ โอเค ส่วนมันฝรั่งนี่แอลก็จะต้มนะจ๊ะเนาะ นะคะ โอเค Auto kochen Auto koch Nummer 17 Kartoffeln นะคะแล้วก็จะใส่น้ำหนักมันลงไปแอลจะใส่น้ำหนัก750กรัม นะคะ โอเค750กรัมจ้ะนะคะหลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้ start มันจะต้มแล้วๆ13นาที13นาทีเกือบ14เกือบจะ14นาทีจ้ะเพื่อนๆนะคะ โอเค เห็ดของแอลครบ15นาทีแล้วแอลจะเอาลงนะจ๊ะเนาะ ลงทางนี้ แอลจะเฮ็ดน้ำเกรวี่ก่อน กระทะทั้งนี้แอลจะเฮ็ดน้ำเกรวี่เนาะจ้ะเนาะส่วนกระทะทั้งนี้นะคะแอลจะทอดเนื้อของแอลนะคะทอดเนื้อหมูบดทรงเครื่องนะคะ เดี๋ยวตรงนี้แอลจะใส่ เนื้อแข็งลงไปก่อน อันนี้คือ เนื้อหมูสามชั้นรมควันนะคะเราจะ ผัดรวมลงไปกับ หอมหัวใหญ่ค่ะ ส่วนนี้ก็คือเห็ด ผึ้งขาลายที่แอลต้มไว้นะคะเดี๋ยวแอลจะเอามาหั่นเนาะ หลังจากนั้นแอลก็จะเอามาใส่ผักเลยจ้ะ ส่วนเนื้อหมูบดของแอลนะคะแอลก็จะมาปั้นจั่งซี้นะคะแล้วก็ลงกระทะเลยจ้ะบัดนี้ กินมื้อนี้บ่หมดมื้ออื่นแอลก็ห่อไปกินที่ทำงานจ้ะ บ่ยากสำหรับแอลนะคะ แอลเฮ็ดกับข้าวเพื่อสองมื้อจ้ะเพื่อน โซทางน้ำเกรวี่นี่แอลจะใส่พริกไทยลงไปค่ะ โอเค น้ำเกรวี่ของแอลแอลจะบ่ใส่อีหยังหลายจ้ะเพื่อนๆนะคะแอลจะใส่พริกไทยลงไปนะคะหลังจากนั้นแอลก็จะใส่ ครีมเนยนะคะ ลงไปจ้ะ อันนี้คือซาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือน้ำเกรวี่ของแอลนะคะ นี่เห็นปะคะ ปุ๊บละ ไม่ ส่วน ถั่วแอล เท หลังจากนั้นแอลก็จะ ใส่เนยนะคะเพื่อที่จะผัดถั่ว ลงไป โซ ถั่วแอลเสร็จละ โซ เห็นบ่คะเพื่อนๆ น้ำเกรวี่ที่แอลเฮ็ดเองนะคะ จากเห็ดผึ้งขาลายจากสวนในป่าหลังบ้านแอลเนาะ โอเคค่ะ อาหารของแอลเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มมันฝรั่ง มันฝรั่งต้มนะคะ Salzkartoffeln เนื้อหมูบดทรงเครื่อง ส่วนนี้น้ำเกรวี่นะคะ ที่แอลเฮ็ดเองเนาะ เห็ดผึ้งขาลาย น้ำเกรวี่เห็ดผึ้งขาลายค่ะเพื่อนๆ โอเค แล้วต่อไปกะ <coughs> นี่เลยจ้ะ ถั่วต้มผัดเนยนะคะ เห็นบ่จ้ะ จากสวน โรยด้วยเพตาซีรี เสร็จสรรพเรียบร้อย อาหารของแอลมื้อนี้จ้ะนะคะ บ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะ ใส่ใจทำ ใช้ใจทำ รักในสิ่งที่เราทำนะคะ ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างจ้า บ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะ เติมรอยยิ้มลงไปด้วยจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สดชื่น และมันจะได้อร่อยจ้าเพื่อน รักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน คลิปนี้สวัสดีค่ะ